เอาปีตัวใหม่อ่ะก็ระบบเดิมอ่ะแต่ว่าปรับปรุงนิดหน่อยตัวตัวเดิมๆนะก็จะเป็นตัวล่างตัวล่างเห็นไหมโลโก้ก็จะอยู่ด้านด้านซ้ายมือ รุ่นใหม่ขยับโลโก้มาเป็นตัวนี้เสียบการ์ด ยู เอส บี เนี่ย รุ่นก่อนเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะอยู่อยู่เดิมๆตัวนี้นะรุ่นใหม่ปั๊บก็จะมาอยู่เป็น อยู่ด้านขวามือให้ให้ลูกค้าใช้สะดวกได้ยิ่งขึ้นไฟวิ่ง รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือขยับจากรุ่นเก่าก็จะอยู่ทางด้านขวามือนี่นะ พิเศษก็คือ เราก็จะเพิ่มสายสายที่จะต่อโทรศัพท์เนี่ย เนี่ยเสียบเข้าไปถ้าถ้าเกิดลูกค้าไม่ไม่ไม่เชื่อมต่อบลูทูธก็ถ้าใช้สายตรงก็ก็จะแถมสายไปให้นะกล่องก็เป็นจะกล่องแบบนี้กล่องกล่องรุ่นใหม่นะปรีคาราโอเกะนะ นากาชิจะเป็นกล่องรุ่นใหม่อย่างนี้รุ่น เอ็น เค เก้าสองเก้า รหัสเดิมดังสถานฟ้าเลยเสียงสวรรค์ทุกงานเลยนะฉลองปีใหม่เลยนะลูกค้าจะแถมฟรี สายเชื่อมโทรศัพท์นะสายเชื่อมโทรศัพท์ก็คือสายตัวนี้จะแถมไปอยู่ในกล่องนี่เลยกล่องรุ่นรุ่นเดิมก็จะเป็นกล่องด้านฝามือที่เฮียต้อยถืออยู่นี้กล่องรุ่นใหม่ ก็จะเป็นตัวบนนี้นะตัวบนนี้นะเป็นกล่องรุ่นใหม่พิเศษขึ้นมาเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยรุ่นใหม่นี่ก็จะได้ไกลขึ้นประมาณห้าเมตรได้นะเดี๋ยวเฮียต้อยทดสอบเปิดเปิดเชื่อมต่อบลูทูธก่อนกดไปที่โหมดกดเหมือนเหมือนรุ่นเก่านี่แหละเชื่อมต่อแล้ว นะเชื่อมต่อแล้วนะ เดี๋ยวเฮียต้อยจะทดสอบ ได้ระยะห่างแค่ไหน ประมาณถึงเจ็ดเมตรเนี่ยนะก็ห้าเมตรนี่ก็สบายๆเลยก็ได้ไกลอยู่นะประมาณปกติเนี่ย บลูทูธทั่วๆไปนะระยะห่างนะเขาจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรระหว่างลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธนะกับสายสัญญาณเนี่ย สายสัญญาณที่แถมไปเนี่ย มันจะชัดกว่าบลูทูธเพราะว่ามันต่อตรงจะต้องออกแบบคือให้มาใช้กับรุ่นใหม่ๆเพราะว่าตอนอันนี้พัฒนาก็ต้องเป็นรุ่นใหม่หมด เอ ไอ ก็ต้องเป็นใหม่หมดเลยเสียเข้าไปเลยลูกค้าไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะเสียเข้าไปเลย นี่นี่คือนะอันนี้คือ เชื่อมจากสายโทรศัพท์ที่มีแถมไปในในกล่องเลยนะสายนี่แถมไปในกล่องเลยนี่ที่ iPhone ตัวใหม่นะแต่โทรศัพท์หลายยี่ห้อก็คือใช้ใช้หัวแบบนี้หมดละเดี๋ยวนี้หัวใหม่ๆเขาใช้เป็นรุ่นใหม่กันหมดละ อันนี้สัญญาณก็จะชัด สัญญาณก็จะชัด ลูกค้ามีการ์ด ยู เอส บี เสียงเสียงจะชัดขึ้นนะลูกค้าลองลองลองการ์ด ยู เอส บี ก็ไม่ต้องไปลูกค้าไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะแค่เสียบเสียบเข้าไปเพลงก็จะขึ้นมาเลย ง่ายๆ
ปวดเกินไปกับเรื่องร้ายๆที่ใจต้องพบเจอ
เดี๋ยวหาเพลง ถ้าวิธีหาเพลงลูกค้าก็กดหาเพลง นะอ่าเริ่มต้นเพลงที่หนึ่งก็แล้วกัน อ่านี่เพลงที่หนึ่งลูกค้ากดไปที่ลูกศรนี่เลย เพลงที่สอง
ฉีกทดสอบเรียกทดสอบเสียงสัก
อ่าเพลงที่สาม
สองผลงานเพลง
เพลงนี้ได้รถแห่ได้เนี่ย อันนี้สัญญาณจะชัดนะลูกค้า เดี๋ยวต้าก็ปรับปรุงทุกอย่างฮะ ด้านหลังเนี่ยอันนี้รุ่นเดิมตำแหน่งลูกบิดก็อยู่เหมือนเดิมนะตำแหน่งสายเสยทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมหมดถ้าลูกค้ามีสายจะไปเสียบเสียบเข้าทีวี เสียบเข้าโน้ตบุ๊กลูกค้าก็ซื้อสายที่ทางบริษัทที่ทำขายอ่ะเอาเข้านี่เลยนะแล้วก็ค่อยไปกดปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ ข้างหน้าให้สัญญาณมันเข้าก็แบบเดิม ที่แก้ไขนะตำแหน่งที่มามันมันมันเกะกะลูกตาให้มันลูกค้าใช้ง่ายๆ สัญญาณ ยู เอส บี ให้มันดังชัดขึ้นแล้วก็ระยะห่างสัญญาณที่รับบลูทูธ ก็ให้มันไกลขึ้นเพิ่ม เพิ่มสายแถมสายนี้ขึ้นมารับประกัน หนึ่งปีราคาก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรนะคือเฮียต้อยปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขึ้นราคาราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางถ้าลูกค้าซื้อไป ภายในเจ็ดวันหรือหนึ่งอาทิตย์ ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ดังไม่ดังไฟไม่ติดมั่งไฟดับไปเม็ดหนึ่งมั่ง โรงงานก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ไปเลยไม่รับไว้ซ่อมนะใช้เปลี่ยนนะฮะ ภายในเจ็ดวันนะแต่ก็รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีอยู่แล้ว ลูกค้าในกล่องนี้นะคู่มือรายละเอียดทั้งหมดจะบอกวิธีการใช้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะไปเก้าสิบมีตำแหน่งเบอร์อะไรมั่งว่าใช้ปุ่มยังไงใช้ยังไงมั่งนะใส่ถุงข้างๆนี่ก็ ห่อโฟมเรียบร้อยนะใส่ถุงกันกระแทกนะไม่นั้นก็เดี๋ยวสินค้าก็จะมีปัญหา